คุณ คืนนี้ เสียงลมมันหวีดหวิวดีเหลือเกิน เหมาะที่จะฟังเรื่องผี เรื่องผีที่ผมจะเล่าให้คุณฟังวันนี้ มันเกี่ยวกับเงา เงาที่ตามตัวคน แต่ไม่ใช่เงาของคุณ คุณเคยไหม รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ข้างหลัง ตอนที่คุณเดินอยู่ในความมืด รู้สึกเหมือนมีใครเดินตาม แต่พอหันไปก็ไม่มีใคร นั่นแหละอาการเริ่มต้นของคนที่โดนเงาตามตัว เรื่องนี้เกิดขึ้นกับไอ้หนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าเต๋อ เต๋อเป็นคนขี้กลัวแต่ชอบลองดี วันหนึ่งเต๋อไปเที่ยววัดร้างกลางป่าช้า เพื่อนเตือนแล้วว่าอย่าไป แต่เต๋อไม่ฟัง เต๋ออยากพิสูจน์ว่าผีไม่มีจริง คืนนั้นเต๋อจุดธูปกลางโบสถ์เก่าแล้วท้า ท้าว่าถ้าผีมีจริงก็ออกมาให้เห็น ทันใดนั้น ลมก็พัดแรง เทียนดับหมด เต๋อใจเสียแต่ก็ยังปากดี พอบอกว่าจะกลับ เต๋อก็เห็น เงา เงาที่ไม่ได้เป็นของเต๋อ เงาที่เคลื่อนไหวไม่เหมือนเต๋อ เต๋อวิ่ง วิ่งสุดชีวิต แต่เงาก็ยังตาม ไม่ว่าเต๋อจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เงาก็ตาม เงาเริ่มชัดขึ้น ชัดขึ้น จนเต๋อเห็นใบหน้า ใบหน้าที่บิดเบี้ยว น่ากลัว เหมือนไม่ใช่คน เต๋อกลับถึงบ้านรีบปิดประตู ขังตัวเองในห้อง แต่เงาก็ยังอยู่บนผนัง มันยิ้ม ยิ้มแบบที่คนตายเท่านั้นที่จะยิ้มได้ เต๋อรู้แล้วว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนั้น ผมได้ยินมาว่า เต๋อหายตัวไป ไม่มีใครรู้ว่าเต๋อไปไหน แต่บางคนก็บอกว่ายังเห็นเงา เงาที่เหมือนเต๋อแต่ไม่มีตัวตน เงาที่ตามหลอกหลอนคนที่เข้าไปในวัดร้างนั้น คุณลองมองเงาของตัวเองดูสิ คุณแน่ใจหรือว่ามันเป็นของคุณจริงๆ หรือว่ามันกำลังรอ รอที่จะเป็นของคุณตลอดไป เรื่องเล่าคืนนี้ยังไม่จบ ยังมีเรื่องราวเงาอีกมากมายที่คุณต้องฟัง ติดตามต่อไปนะ